สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะประโยคนี้พูดกันทุกคลิปเลยกลับมาอีกครั้งเจอกันอีกแล้วนู่นนี่นะนะอ่ะโอเค <laughs> คลิปนี้เป็นปีนักษัตรนะคะของคนที่เกิดปีฉลู โอ้กระดกรอเรือจริงๆเป็นรอลิงเนาะปีฉลู นะคะในเดือนเมษายน ปีหกสองนะคะนะอ่ะคนเกิดปีฉลูเรามาตั้งจิตอธิษฐานกันค่ะนะคะ โอมสิคเนสายะนะมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด แหวก พี่หนอน อ่ะทำคลิปอย่างกับไลฟ์สด <laughs> เจอพี่หนอนในพวงมาลัย <laughs> ทักทายพี่หนอนแป๊บหนึ่ง <laughs> ทำมาตั้งหลายคลิปแล้วเพิ่งมาเห็นพี่หนอน อ้าวคนปีฉลู <laughs> ในเดือนเมษาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคลิปนี้นะคะอ่าว่าง่ายๆตั้งแต่ของเดือนเมษาเป็นต้นไปเมย์เพิ่มคำถามเข้ามาให้นะคะเพิ่มคำถามมาให้อีกสามหัวข้อนะคะรอดูรอชมกันว่าหัวข้ออะไรบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอฝากก่อนนะคะเดี๋ยวพอท้ายๆแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ทันฟังกันนะคะก็ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเมย์นะคะอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเมย์คือ Facebook Fanpage นะคะซึ่งเมย์จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารนะคะทุกวันอังคารบนบนเพจนะคะเพราะว่า บน YouTube การสตรีมมิ่งบน YouTube ค่อนข้างที่จะยากสำหรับเมย์สำหรับเมย์นะเพราะด้วยอุปกรณ์เอ่ยด้วยอะไรหลายๆอย่างเพราะเมย์มีความรู้สึกว่าบางคนที่อยากจะเข้ามาแล้วก็พิมพ์คำถามนะคะแล้วด้วยความที่เขาไม่ได้ไม่ได้ login บนไม่ยังไม่ได้ login หรือว่ายังไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ของ YouTube แบบการที่คุณจะพิมพ์ถามอะไรเมย์มาได้คุณต้องคุณต้อง login คุณต้องลงทะเบียนคุณต้อง regis ก่อนถูกปะเออเนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะกันนิดนึงทีนี้ Facebook เมย์เชื่อว่าจริงๆทุกคนก็มีอยู่แล้วนะคะบัญชี บน YouTube อ่ะอีเมลอีเมลอะไรทั้งหลายแหละมันก็สามารถเข้ามาดูได้แต่มันไม่สามารถที่จะพิมพ์ถามได้ไงนะแต่สำหรับบนบน Facebook เนี่ย ต่อให้เราไม่ใช่เพื่อนกันนะคะแล้วคุณเข้ามาในเพจของเมย์นะคุณก็สามารถที่จะพิมพ์ถามได้นะคะถ้าเมย์มองเห็นคุณเมย์ก็ตอบคุณได้อยู่แล้วนะคะนะก็โอเคเรามานะก็อีกหนึ่งช่องทางฝากไว้ด้วยนะคะชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะคะทัตชญาไพ่พระพิฆเนศนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากดูดวงนะคะอยากดูดวงส่วนตัวนะคะทักได้เมย์จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจของเมย์ไว้อยู่นะคะอยู่ข้างล่างนะคะกดตรงสามเหลี่ยมเล็กๆลงมานะคะมันจะมีรายละเอียดนะคะนะก็จะมีรายละเอียดตรงนั้นก็คือจะบอกอยู่ว่าเออมีลิงก์ไลน์ทักเข้ามาได้เลยค่าครูเก้าสิบเก้าบาทไม่แพงนะคะปีนี้เมย์ให้ทั้งปีนะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะเมย์ตั้งจิตตั้งใจถวายให้กับองค์พ่อพิฆเนศแล้วนะคะ หลายคนที่เข้ามาดูแล้วก็ถามเมย์ว่าทำไมถูกจังนะคะเพราะเมย์ตั้งใจเมย์เมย์ตั้งใจที่จะไอ้นี้ให้เมย์บอกเลยว่า เรื่องการดูดวงมันคือการชี้แนะมันคือการแนะนำแนวทางมันคือการมันคือ guideline นะคะเพราะฉะนั้นเมย์เลยไม่ได้คิดแพงถือว่าช่วยกันสำหรับคนที่ทุกข์ใจจริงๆและอยากเข้ามาดูจริงๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าโดนจิตโดนใจนะคะองค์พ่อจะโดนจิตโดนใจให้ใครได้เข้ามาดูกับเมย์บ้างนะคะนะอ่ะ แต่แค่คุณเข้ามาเจอคลิปเมย์ก็ถือว่าเราก็มีบุญสัมพันธ์กันแล้วนะคะนะอ่ะค่ะมา คนเกิดปีฉลูเกือบลืมปี <laughs> อ้าวคนเกิดปีฉลูตั้งจิตดีๆนะคะคำถามแรกนะคะการงานนะคะการงานในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะการงานในเดือนเมษายน นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างตั้งจิตดีๆ การงานไพ่งานออกนะคะ อ่าต้องบอกเลยนะคะใบแรกคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียด คือใบแรกมันเป็นความสนุกสนานกับการทำงานนะคะเลยไม่คิดอะไรมากมายนะคะนะเลยไม่คิดอะไรมากมายก็คือสนุกสนานทำงานด้วยความสุขทำงานด้วยความสนุกนะไม่คิดอะไรนะคะเหมือนทำงานไปวันๆอารมณ์แบบนี้ถามว่าดีไหมอ่ะไอ้ไอ้การทำงานไปวันๆมันก็มุมมองมันมองดีก็คือดีมองไม่ดีมันก็ได้ถูกปะเออแต่คุณไม่ได้ทำงานไปวันๆแบบสังกะตายไงคุณทำแบบมีความสุขคุณทำแบบสนุกอ่ะเออนะ ทีนี้ใบที่สองคุณมี ภาระ ที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของงานว่าง่ายๆคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานเพิ่มขึ้นนะคะได้ทำอะไรเพิ่มขึ้นเพิ่มจากที่คุณเคยทำอยู่แล้วเพิ่มขึ้นเขาเรียกบางทีก็ได้อะไรที่มันเกินกำลังเกินความสามารถของตัวเองที่ทำอยู่ที่เป็นอยู่นะคะเหมือนตัวเอง แบกภาระ อาจจะได้รับมอบหมายคืออาจจะได้เพิ่มตำแหน่งหรืออะไรของตัวเองก็แล้วแต่เพิ่มงานเข้ามาให้อ่ะเออนะก็ค่อนข้างที่จะหนักค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะหนักอยู่แต่ด้วยตัวเราเองเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงก็รับก็ทำงานนี้ไปนะคะแต่มีอะไรก็หันไปคุยกับอ่ะเข้ามาพอดีกำลังจะพูดถึงมันเป็นไพ่สามัคคีออกนะคะมีอะไรก็ปรึกษาหัวหน้างานคุยกับหัวหน้างานหรือถ้ามีลูกน้องมีบริวารก็คุยกันนะคะแชร์ความคิดเห็นกันนะคะอย่ายึดติดกฎเกณฑ์มากเกินไปอย่ายึดติดหลักการมากเกินไปนะคะเพราะด้วยความที่มันเป็นไพ่สามัคคีมันเป็นไพ่ที่ไม่ให้ยึดติดกฎเกณฑ์นะคะด้วยตัวไพ่ความหมายบางทีมันบอกว่าคุณยึดติดกฎเกณฑ์มากเกินไปแต่เมย์จะไม่แปลแบบนั้นเมย์จะแปลในลักษณะตรงที่ว่าอย่ายึดติดกฎเกณฑ์หรือหลักการของคุณมากเกินไป หัดฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยหรือผู้ใหญ่นะคะถ้าคุณฟัง อะไรหลายๆอย่างงานของคุณมันจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีการแชร์ความคิดเห็นกันบางครั้งเราก็คิดไม่ถึงนะคะลองหันมารับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะ สำหรับคนว่างงานคนที่รองานอยู่อ่านี่เพิ่มหัวข้อให้นะเพิ่มหัวข้อให้สำหรับคนว่างงานและคนที่รองานอยู่นะคะอ่ะเดือนเมษาจะได้งานทำกับเขาไหมนะคะตั้งจิตดีๆเปิดไพ่ใบเดียวนะคะ คนเกิดปีฉลูนะคะ เดือนเมษานะคะต้องบอกเลยค่อนข้าง อาจจะมีในเรื่องของการผิดใจนะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจจะยังไม่ได้นะคะเหนื่อยหน่อยนะหาต่อไปนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้เพราะว่าด้วยมันเป็นไพ่ดาบไพ่อุปสรรคออกนะคะมันเป็นไพ่ที่ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะ สู้ๆสู้ๆ การเรียนอ่านี่เพิ่มให้อีกหนึ่งหัวข้อนะคะสำหรับคนที่ทำงานด้วยเรียนด้วยนะหรือคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะนะ การเรียนจะเป็นยังไงนะคะการเรียนจะเป็นยังไงดีไหมจบไหมนะคะนะจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเรียนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะนะ ตั้งจิตดีๆค่ะ ตราบใดถ้าปีนี้มันก็จะยังมีเสียงก่อสร้างต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าข้างหลังเขาเขาสร้างหมู่บ้านนะคะ อ่าเราอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนที่เรียนเรียนที่ใหม่หรืออะไรนะคะไม่ก็มีคนสนับสนุนในเรื่องของการเรียนของเรานะคะเราอยากเรียนอะไรเขาก็ให้การสนับสนุนในการเรียนไพ่ใบนี้บอกถึงในเรื่องของนารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณแม่นะคะอ่านะคะส่วน นะเออเป็นนารีอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของเรียนนะจ๊ะไพ่ออกมานะคะ อ่าแล้วก็ใบนี้นะคะบอกถึงในเรื่องของความไม่ท้อนะคะอย่าท้อ อย่าอย่าท้อถอยนะคะบางทีเราอาจจะเจอปัญหาเรื่องการเรียนจุกจิกจุกจิกเข้ามาทำแบบเหมือนเรียนหนักเหมือนเรียนให้ปวดแบบเหมือนเรียนหนักขึ้นเหมือนแบบมีเรื่องยุ่มยิมหรืออาจจะแบบจดเลคเชอร์ไม่ทันหรืออะไรพวกนี้อาจจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาในสำหรับเราแต่ไพ่บอกมาว่าอย่าท้อเราแก้ปัญหาได้นะเราแก้ปัญหาได้นะผ่านพ้นไปได้นะคะอ่า ไพ่สำเร็จออกมาไพ่ใบนี้มันบอกถึงในเรื่องของการแข่งขันนำพาไปสู่ความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่จะจบบอกเลยว่า สำเร็จสำหรับคนที่ อ่ะช่วงนี้ช่วงสอบสิเมษาหรือสอบซัมเมอร์หรืออะไรเมย์ไม่แน่ใจนะจบมา นานและหลายปีแล้วร่วมยี่สิบปีแล้วมั้งเออ เริ่มสิบปีสิบกว่าปีสิ โอ้ยอย่านับปีกันเลยไม่เอาอ่ะขี้เกียจย้อนแล้ว <laughs> เออจบมาสิบกว่าปีแล้วใช่จบมาสิบกว่าปีแล้วก็เอาเป็นว่า คุณสอบผ่านคุณสอบได้สำเร็จนะคะนะสู้ๆขยันนะความไม่ย่อท้อคุณนำพาไปสู่ความสำเร็จนะ อ่าเรื่องเรียนจบไป เรื่องเรียนจบไปความรักแอบทีนี้ความรักเมย์เพิ่มหัวข้อให้นะคะเมย์เพิ่มหัวข้อให้ก็คือในเรื่องของความรักของคนมีคู่มีครอบครัวกับความรักของคนโสดนะแยกกันไปเลยนะคะเมื่อก่อนเราจะแปลรวมเนาะเราแยกกันให้เห็นชัดเจนเลยเอ้ามา มันจะได้ชัดเจนมากขึ้นไงเห็นไหม เดี๋ยวจะ มันรวมก้อนกันแล้วมันเดี๋ยวจะมันจะไม่แม่นเนาะมันจะไม่ค่อยตรงมันหักไกลนะคะ เลยตั้งใจแยกหัวข้อให้ความรักสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะคนมีแฟนแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรในเดือนเมษายนนี้นะคะนะของคนเกิดปีฉลูนะคะคนเกิดปีฉลูตั้งจิตดีๆค่ะ ไพ่ใบแรกบอกถึงในเรื่องของการพัฒนานะคะการพัฒนาการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นมานะคะแต่ที่นี้เนี่ย ต้องบอกเลย มันมีไพ่ข่าวร้ายออกนะคะอาจจะมีเรื่องร้ายๆไม่ดีเกิดขึ้นนะคะหรือมีเรื่องให้ทะเลาะทะเลาะใหญ่นะต้องบอกเลยว่าทะเลาะใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ทะเลาะเบาๆด้วยไม่ทะเลาะเบาๆกันธรรมดาหรือทะเลาะใหญ่เลยนะ นะทะเลาะใหญ่แต่สุดท้ายแล้วบอกเลยบทสรุปนี้คู่นี้เป็นคู่ที่ดีคู่ที่สนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วลิ้นกับฟัน ขบกันบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะถ้าคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งต้องเย็นและเย็นให้ได้จริงๆนะคะผ่านแล้วผ่านไปอย่าเอามาเป็นแผลในใจอย่าเอามาเป็น สะสมนะคะจบแล้วจบไปเพราะไม่งั้นวันหนึ่งถ้าคุณสะสมสุดท้ายแล้ววันหนึ่งคุณจะระเบิดออกมาแล้วมันจะพัง นะชีวิตคู่คุณตัดสินใจแล้วคุณเลือกแล้วกับคนคนนี้อยู่แล้วนะคะกับคนคนนี้จงนึกย้อนไปถึงวันแรกที่เราตัดสินใจจะใช้ชีวิตร่วมกันจงนึกย้อนไปถึงวันแรกที่เขามาจีบที่เราไปจีบเขานะคะ ที่มาตกลงเป็นแฟนกันนะ นึกถึงวันนั้นถ้ายังจำกันได้นะคะนะอยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบให้เข้าใจอยู่กันแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็อย่าเก็บสะสมเรื่องแย่ๆเรื่องไม่ดีถ้าเปิดเปิดใจคุยกันได้ก็เปิดใจคุยกันนะคะนะ แต่ไพ่ใบนี้ มัน ถ้าบอกเรื่องคู่แล้วไพ่ไพ่ไม้เท้าออกมันคือคู่ที่สนับสนุนกันไงไพ่คู่ออกและเป็นคู่ที่สนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรืออีกมุมหนึ่งไพ่ใบนี้มันมันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของไปเที่ยวด้วยกัน อ่ากระชับสัมพันธ์ผัวเมียแฟนกันอะไรประมาณนี้นะคะ มีในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศเกิดขึ้นนะจ๊ะนะ หรือ แฟนต่างชาติก็ไม่แน่นะคะนะ อ่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะมา ความรักสำหรับคนโสด ตั้งจิตดีๆนะคะตั้งจิตดีๆคนโสดในที่นี้ยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะ แต่มีคุยอาจจะคุยหลายคนแล้วแต่คุณนะอ่าแต่ถ้าใครมีแฟนแล้ว แต่คุยกับคนอื่นผิดศีลนะเออ <laughs> ไม่ถือว่าโสดนะเพราะคุณมีแฟนแล้วนะเพราะคุณตกลงปรงใจมีแฟนแล้วแต่คุณมีงุ้งงิ้งงิ้งคุยไม่ถือว่าโสดนะแต่ถ้าคนโสดคือยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะจ๊ะ อ่ะมาคนโสดตั้งจิตดีๆ ความรักในเดือนเมษาเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สดใสสดใส อ่ะใบแรกบอกถึงในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะใบที่สอง ความรักสดใสอาจจะซันออกนะคะอาจจะคือว่าง่ายคือมีคนมีคนที่เข้ามาค่อนข้างที่จะดี ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีตรงสเปคทุกเราทุกอย่างเออตรงสเปคทุกเราทุกตรงสเปคของเราทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะนะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะนี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีชีวิตสดใสรุ่งอะไรประมาณนั้นนี่หมายถึงคนที่จะเข้ามาแล้วเราตัดสินใจที่จะคบนะคะนะรุ่งนะแล้วก็ส่วนใบนี้คือความมุ่งมั่นและตั้งใจนะอ่านั่นหมายความว่าพอมีใครเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ดีขอให้เรามุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆว่าง่ายๆคือความจริงใจอ่ะเออนะคือความจริงใจอ่ะที่เราเราก็ต้องให้ความจริงใจใจแลกใจนะคะนะเต็มที่ ดีค่ะมีคนเข้ามาถือว่าโอเคเลยดีดีแล้วมันมันการเริ่มต้นที่ดีด้วยสดใสดีเดอะซันออกถือว่าใช้ได้นะคะถือว่าดีมากไม่ใช่ใช้ได้พูดผิดอ่ะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะคะมีอะไรให้ต้องระวังมีในเรื่องของอุบัติเหตุต้องระวังไหมนะคะตั้งจิตดีๆค่ะคนเกิดปีฉลู อ่าไพ่เข้มแข็งออกนะคะไพ่เข้มแข็งออกอ่าต้องบอกเลยว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยยังไม่มีอะไรน่าห่วงมากนะคะอาจจะถ้าจะเจ็บป่วยก็เล็กๆน้อยๆไข้หวัดตามตามฤดูกาลนะฝนฟ้าแดดเปรี้ยงไปก็ป่วยอะไรตามสภาพอากาศนะคะไม่ได้หนักไม่ได้แรงนะคะไม่ได้หนักไม่ได้แรงนะ ใครที่ป่วยอยู่แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ สุดท้ายการเงินนะคะการเงินของคนเกิดปีฉลูในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะตั้งจิตดีๆค่ะ อืม ดีขึ้นนะเมย์บอกเลย ใบนี้นะมันบอกถึงในเรื่องของการเดินทางนำนำโชคชัยนำชัยชนะมาให้เพราะฉะนั้นไม่แน่ นะคะว่าการเดินทางของคุณอาจจะทำให้คุณมีโชคก็ได้นะคะนะ แล้วก็ในเรื่องของเงินคุณอาจจะเหมือนเดินทางไปติดต่อเรื่องเงินหรืออะไรสำเร็จนะคะนะบอกเลยแล้วก็ มันเป็นไพ่วิบากกรรมนะ ไพ่วิบากกรรมใบนี้ไม่ได้เป็นผลลบแต่หมายถึงว่าอะไรที่เราเจอมาหนักๆเจอวิกฤตการเงินมาหนักๆมันจะดีขึ้นวิบากกรรมมันจะเบาที่มันหนักๆมันจะเบาลงหรือวิบากกรรมที่มันเบาอยู่แล้วมันจะจางหายไปนะคะนะหรือมองในทางโลกปกติคือการกลับตัวกลับใจนะคะรู้ว่าเราฟุ่มเฟือยก็ปรับตัวเองนะรู้ว่าเราใช้จ่ายเปลืองเราใช้จ่ายเก่งก็ปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะคะการกลับตัวกลับใจนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะดีขึ้นเองนะคะใบนี้ออก อ่ะ บางทีเรามีความมโนมีความเพ้อฝัน นะมีความมโนมีความเพ้อฝันอาจจะมโนว่าได้เงินตรงนั้นได้เงินก่อนตรงนี้หรือว่าอาจจะมีโชคก้อนใหญ่นะนี่คือขอให้อยู่กับความเป็นจริงนะคะขอให้อยู่กับความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งมันจะดีเองนะคะอีกมุมหนึ่งแปลในทางเรื่องไสยศาสตร์หรือ Sixth Sense นะคะก็มองได้ในเรื่องของโอเค อาจจะต้องมีการขอพรอยากมีโชคขอเราก็ไปขออะไรประมาณนี้นะจ๊ะนะอ่ะจบเรื่องการเงินนะคะก็ขอฝากนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เมย์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะแล้วก็สามารถติชมได้นะคะด่าได้แต่อย่าแรงถ้าแรงมาเมย์ก็ลบนะจ๊ะแม่นไม่แม่นเมย์บอกแล้วว่ามันเป็นภาพรวมภาพกว้างเพราะฉะนั้นบางคนบางคนตรงบางคนไม่ตรงและดูให้เป็นไกด์ไลน์ไม่ได้ให้ดูเพื่องมงายนะคะโอเคค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ